อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันที่เราตื่นเช้ามาก แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้มีงานมาเย่เร็ว
เย้
เย้ ค่ะวันนี้นะคะ มีงานถ่าย MV ของพี่เหมยหลินนะคะ
เขาอายุเท่าเธอนะ
จริงเหรอ
ใช่อายุ18
ไม่เป็นไรถือว่าเราเคารพเขา
โอเค
ของพี่เหมยหลินนะคะเป็นอดีต
ไม่ดิน
The Voice แล้วงานวันนี้นะคะ เป็นงานที่แบบเฝ้าฝันมาตลอดทั้งชีวิตว่าอยากเป็นนางเอก MV ถึงแม้จะไม่ใช่นางเอกก็ตามนะคะ
คนนั้นของเธอ
ซึ่งไม่ใช่ MV ของต้านะ แต่ว่าเป็น MV ของพี่เหมยหลินนั่นเอง ตอนที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็แปลว่า ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันคือเพลงอะไร เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ เพราะว่า คนแสดง MV น่ารักมาก location น่ะใกล้มาก ประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วอะแต่ก็ยังตื่นเช้าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
คือไม่ใช่หรอกตัวละครใน MV อ่ะโจทย์คือต้องการคนสวยมากคือตื่นเต้นตรงนั้นแหละที่
<laughs>
มีคนเห็นความสวยใช่ไหม
ก็คือความจริงก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าแบบหนูอะก็รู้สึกว่าตัวเองหน้าตาดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดเองมันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมล่ะ ก็ต้องแบบให้คนพูดอะไรอย่างงี้
คนไหน
แค่คนข้างๆ แล้วคือทุกคนทั้งเดือนอะหนูไม่ได้มีงานถ่ายอะไรใช่ไหมคะ ก็มีอัดเสียงส่วนใหญ่ใช่ป่ะ แต่ว่าพอมีงานที่แบบจะต้องถ่ายทำอะ
แล้วเน้นสวยด้วยนะ
เน้นสวยด้วย เซ็งมากอะสิวขึ้นฉ่ำแบบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็สิวเต็มหน้าผากเลยคือ <gasps> เซ็งมาก ไม่เป็นไรค่ะทุกคน อยากร้องไห้
ช่างแต่งหน้าช่วยท่านได้หวังว่าอย่างนั้น
หวังว่ามัน จะกลบมิดนะคะ fighting ค่ะ เย้ อีก1 นาทีเราจะถึงโลนะคะ แต่ว่าขอเล่าก่อนว่าสิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดในวันนี้ไม่ใช่เรื่องการถ่ายหรืออะไรเลยนะ ของกิน <laughs> อันนี้ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังด้วย ไม่กล้าเล่านะคะ แต่ว่าหนูจะเล่าให้ทุกคนฟัง เมื่อวานอะเขาทักมาถามว่าแบบวันนี้จะกินอะไรที่กองอะมีให้เลือก2เซตระหว่างรายการที่1กับรายการที่2แล้วเรามากัน2คนใช่ไหมคะแม่ลูกแน่นอนว่าเราก็เลือกทั้ง2เซตเลย เราจะได้แบบแบ่งกันกินนะคะ แล้วเขาก็จะมีขนมด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จอดรถด้านในได้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเคมาต่อก่อนที่เราจะไม่มีแสงนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะลงไปใต้ดินเพื่อจอดรถตึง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 
ที่ไหน
หน้ามืดหน้ามืดหน่อยนะ คือเขาจะมีขนมให้ด้วย เป็นทาร์ตไข่ขนมเค้กไต้หวันอุ้ยหน้ามืดมาก แต่ว่าหุ้ยหน้าวิงด้วยเหมือนกัน
เธอจะมีถ่ายโฆษณาวีคหน้านะจ๊ะพุ่มกับไลน์มาสั่งนะลดอาหารลดแป้งลดน้ำตาล
ไม่คือหนูอะลดน้ำหนักใช่ไหมคะทุกคน
เพราะเล่าไปสิไป fitting แล้ว
ไม่เอา ไม่บอก ไม่บอก
fitting แล้ว
ไม่เอาหยุดหยุดหยุดไม่เอามันเป็นความลับทางธุรกิจนะคะทุกคน เราอาจจะสนิทกันมากแต่เราไม่ต้องสนิทกันขนาดนั้น ทุกคนได้โปรดเจอกันในกองค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายอาหารให้ดูเยอะๆเลย เย้ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เย้ fit check หน่อย คือไม่รู้จะตั้งตรงไหนดี มุมก็จะแปลกๆหน่อยนะ นี่คือชุดของตานะคะ ให้ทายว่ารับบทเป็นอะไร แน่นอนรับบทเป็นคนสวย <laughs> ไปดู MV กันยัง อย่าลืมไปดูกันนะ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ พลังเต็มเปี่ยมค่ะ เย้ กินทาร์ตไข่ไปชิ้นเดียว จริงๆนะ สาบานเลย และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเข้าซีนแรกของวันนี้นะคะ ซึ่งหนูมีทั้งหมด2ซีน เย้ ซึ่งซีนนี้นะคะ ที่ฟังมาก็คือว่าเราเดินผ่านพระเอกมาขอไลน์เรา เราก็ยื่นให้ แต่ว่าในเรื่องเราจะแบบไม่ mean girl นะ เราจะประมาณว่าเป็นคน friendly ใครขออะไรก็โอเค โอเค อยู่ให้ make friend กันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทุกคนเห็นไหม นี่กำลังจัดเซตกันอยู่นะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะแบบรวมนักแสดงทุกท่านใน MV ในซีนนี้เลย เป็นซีนใหญ่นะคะ เพราะว่าเขาซ้อมดนตรีกันอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็เดินผ่าน แล้วก็แบบว้าว แล้วก็นั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวหาเวลาไปสัมภาษณ์นักแสดงและผู้กำกับกันดีกว่า แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายซีนแรกเสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วด้วยเพื่อรอถ่ายซีนต่อไปนะคะ ซีนที่2 ตอนนี้ยังใส่ชุดไม่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยยังไม่ fit check นั่นเอง ซึ่งคือ นางเอกกับพระเอกอะคิวแน่นมาก แล้วถ่ายเสร็จใช่ไหม เขาก็ไปถ่ายกันต่อ แล้วเขาก็ถ่ายกันต่อ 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 คือแบบไม่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็อยู่ดูหนูไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากเห็นหน้า นางเอกและพระเอกก็สามารถไปดูได้ที่ MV ทดเวลา เพลงชื่อว่าทดเวลานะคะ หนูไปสืบมาแล้ว เพลงซึ้งมาก ร้องดีมาก นักร้องสวยมาก พระเอกก็น่ารักมาก หนูก็น่ารักมาก คือตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะทุกคน เหมือนฝนอะฝนจะตก แต่ก็ไม่ตก โชคดีมากที่ไม่ตกนะคะ แล้วหนูก็หิวมากด้วย ถามว่ากินอะไรไปย่างก็กินไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าแบบ หิวอะ หิว เดี๋ยวไปหาอะไรอีสอีสก่อนนะคะ อย่าบอกแม่นะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับนางเอกสาวนักร้องสุดสวย
เมยหลินนะคะ
เบื่อ
ตอนนี้เราถ่ายมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนจะ5 โมงแล้ว
ไม่
คือร้อนมากเหนื่อยยัง
เปลี่ยนมากี่ชุด
โอ้โห 4-5 ชุดแล้วมั้ง
เปลี่ยนชุดเยอะมากถ่ายซีนหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุด
ใช่
คือแบบสุดยอดเตรียม
ชุดเยอะจัดๆนะฮะ เหนื่อยยัง
อันนี้คือ ยังไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่
เห็นตอนนั้นน่ะเดินเดินแล้วเดินอีกอ่ะ
เดินเดินแคทวอล์กให้ดู เพลงนี้คือเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงทดเวลานะคะ
นักร้องสวยมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็สามารถติดตามได้ทาง IG แล้วก็ TikTok ก็ชื่อ merlin_b นะ ยังหนทางอีกยาวไกล
<laughs> เหลือซีนอารมณ์จัดๆอะ
เออ ใช่ต้องเขาเห็นเขาบอกว่าต้องแบบมีดราม่าใดๆ
เออทะเลาะกันแล้วก็แบบ
รอลุ้นนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนี่ behind the scene
Yeah behind the scene และในที่สุดเราก็ได้สัมภาษณ์พระเอกของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาชีครับ
วันนี้มาแสดงเป็นบทพระเอกนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับด้วยความเป็น MV แรกที่ได้เล่นเลยครับก็เลยแบบ
โอ้ยมีแรกเลยเหรอคะ
ใช่ก็เลยแบบมีความเกรงด้วยแต่ก็สนุก
ซีนต่อไปนี่คือทำอะไรคะ
เป็นซีนให้ดอกไม้
อ่า
แบบว่าเอ้ยบอกว่าชอบอะไรอย่างนี้
กำลังจะอกหักนะคะ เตรียมตัวไว้
กำลังจะอกหักกำลังจะต้องแฟนแล้ว
สู้ๆนะคะวันนี้ อยู่มาตั้งแต่กี่โมงคะ
ถ้ามาถึงก็7 โมง
7 โมงเช้า ว้าว เปลี่ยนมากี่ชุดคะ
อยู่4-5
สุดยอดค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันที่อบอ้าวมากนะคะ Yeah แล้วคนนี้คือใครคะ
แต่ตัวจริง
โอ้ยแล้วค่ะ
แค่
Yeah
ครบสามคนอะ
Yeah หายากมากนะคะ มุมนี้หนูหามาตั้งแต่หนูมาถึงกอง แล้วก็มาถึงตอนซีนสุดท้ายที่หนูเล่น ยังดีนะคะ ที่เราได้ถ่ายด้วยกัน
เย้
Yeah ไม่ต้องเสียใจไป
เออเออ
เป็นทอดๆเป็นทอดๆปึ๊บ
เออดูดิโดนแบบว่าพระเอกแบบชอบคนอื่นแทน
อันนี้เหมือนแบบกำติดจรวด
ทำไมอะ
เดี๋ยวโดนต่อ
ไม่ก็รักสามรักสามเศร้าอย่างงี้เป็นสามเหลี่ยม
เรา สามคน
Yeah
แต่ว่าแบบหักแบบว่าหักใจให้แบบว่า
โอ้เมื่อกี้
เมื่อกี้คือหูฟังเรื่องหูฟังใช่ไหมคะอ่ะเล่าหน่อย
feeling นี่คือแบบ จัดเต็มมาก
เราก็รู้สึกอินเออเขาให้เราแล้วอยู่ดีเขาไปให้อีกคนหนึ่ง
โอ้
มันแรงมากนะ
แรงมากแล้วให้ต่อหน้าด้วย
เออแรงมากอะพออยู่ดีๆอยู่ดีก็เอาออกมาเฉย
เออแย่มากนะคะ คนแบบนี้ ไม่ดีนะคะ อย่าทำตาม
เดี๋ยวจะได้รับบทแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะได้รับบทแล้ว
ว่ามันเป็นยังไงสิ่งที่ทำ
เกือบแล้ว ยังไงก็ไปติดตามได้ค่ะ เพลงทดเวลาค่ะ
ฝากด้วยครับ
เย้
มี prop
เนี่ยแหละแฟนตัวจริง
แต่ตัวจริง
และตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับซีนที่มีตา เย้ เข้ามาแล้วเข้าเย็นนะคะ แล้วก็มาอิสอิสกันแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปฟังเพลงทดเวลากันด้วยนะคะ บ๊ายบาย